คอยบอกว่า
ให้กระบุญจาโดยบนนั้นเลย
คอยว่าให้เอาเขามากิน เพราะว่าคอยบ่ได้กินข้าวเช้าคอยสิเป็นลม
เราเมื่อยก็ว่าไปเรื่องคนก็ว่าแล้วแล้วก็ว่า
แม่นจริง ๆ คือจะเป็นลมใช่ไหม
ตอดเสื้ออย่างดีอีก
ว่าโอ
แล้วกูไปเห็นงานเรากินมาเลยเด้อส้มเนี่ย
้ แมนแมนคันมันอิ่มแล้วมันก็
แล้วเขาก็ไปเอารถไป
แซ่บอ่ะ
ไหลลื่นแหละบ่มีปัญหา แต่ว่าคำว่าโอมันสงสัย
เดี๋ยวกินแล้วมันยืมเดี๋ยว
อืม
นี่ก็มาพักนี่มันวัดแบบนี้
กรัม
กินอะไรกินเราได้เชื่อมจิต
เออ มันเชื่อมให้แน่
เจ็บเต็มซ่าคุณ
เออเชื่อมฮะเชื่อมแล้วก็เชื่อมซับเชื่อมหยังเฮานำ
หลวงพ่อนั่นก็ว่า หลวงพ่อนั่นก็ว่าเชื่อมกล้วยเชื่อมนั่นก็เสืออยู่
ยังสิได้กินได้อยู่เนาะ
อ่าหลวงพ่อนั่นนะเขาเว้าแล้วหัวหัวมันม่วนน่ะนะอ่าหลวงพ่อ
พระพยอม
อืมโอ้เขาแกง
บ่
แกงคือของเขาเราคืออยู่อยู่ตรง
หลวงพ่อว่าอุบล กาสินคิดบ่
อืมเพื่อพระท่านคิดนะ
อ๋อพระคิดอยู่บนนี่นะเออ
เออก็มักแต่เท่านี้มันหัวมันหัวเขาลากกับหัวนะ
เป็นบ่ก็ก็ซื้อลงให้เจ็ดล้านเห็นบ่
พระเส้นคิดนะ
เขาเฮ็ดแบบต้มยำอืม
ไอ้ลูกศิษย์เอาให้เงินให้เขาเขาว่าให้ไปสิบยี่สิบล้านมั้งนี่พระนี่เห็นบ่หมดดาราไปอยู่น้ำลายมันเนาะ
คืออยู่ เขาเฮ็ดแบบต้มยำ
พระสินคิด
เพื่อนอยู่
ก็ซื้อลงให้หกเจ็ดล้านเขาว่า
คืออีม้อยต้มยำ
กูว่ายังไม่เอามันก็เห็นยังเขามาถวายแล้วก็ว่า
ไอ้ลือเองไกกาสเนต่อไอ้เตือนเขามี
ซื้อรถหรูซื้อรถหรูให้พระ
เจ็ดล้านเนาะ
เนี่ยบะโดยราดข้าวเลย
รถรู้ได้แต่ก็เราขายรถ
แต่ก่อนเปิดเต็นท์รถ
เออเอออ่ะกินไปเดี๋ยวมีอะไรกินไปโหลด
เออรถเขาซีรีส์เจ็ดสี่ห้าห้าหลุด
เขาเขาบริจาครถให้วัดอื่นนี่หลายมาแล้วก็บริจาครถยังรถโรงพยาบาลนะรถเนี้ยโรงพยาบาล
เอาเลย ถ้าไปน้ำไม่อร่อยใช่ปะ อืม
ตึง
อืมรถตู้ยังไงนะ
ไปกิน
น้ำยาไปเอามาจากไหนนะ
เขาซื้อมาห้าสิบบาท
ก็ให้เขามาเขาไปติดใจกับหมูนี่เขาเอานะ
ในกระมัง
งานตายเว้ยยางบอกเลย
อืม
พิเศษให้เก่งเซลดู
ที่เป็นลบไปตลาดขนมเด้อมาขาย
เขาว่าใส่ถุงใส่กระทุง
มันก็ว่าหาได้โดนหาสิบห้า
คือคันเบิง
ห่อเท่เลย
คัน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 เบิงแล้วมีหยาแสดง
ใส่กระทุง
มันมีกระทูซื้อนะ
ว่าตายตารางแน่นอนแต่คันเบิงหรือเบิงแล้วมีหยา
น่าสิเป็นใต้ตารางไอ้
กระทุงอยู่ไหน
นี่ก็
ยุ่งช้างนะเนี่ย
ไม่ใช่
สังเกตสังเกต
เพราะว่าทำไมเพราะทำไมถึงรู้อย่างนั้นเพราะว่ามันโตไม่เสมอ
อ่าจะหาหมอมาขึ้นเด้อเว้ยยังหมอเลย
ตากตา
มันใหญ่กว่าเสมอ
โตเรียกห้า
ตา
ครับปลูกมันต้องใหญ่เสมอ
สิบบาท
เดี๋ยวเขาเขากับโมทับไปให้เขาเดินเอาให้ขึ้น
ฮะ
ล้างฝนตก
เออพวกเขาว่านะ ก็โมนะนะสองโมนะเดี๋ยวไปเฮือนก็เดินมือมาขึ้น
เออ เอาไปนะเออโตเจ้าห้าสิบบาท
ตัวสิตัวสิซื้อหมัวปะ
โบซื้อซื้อน้ำในโม
อ๋อ เอาตอนมัน
โอ้เขาว่าแต่ตัว
เดี๋ยวสิลากหมอมาขึ้นแล้ว
เอา เดี๋ยวขับเร่งได้นั่นเวลาหนึ่งเลยส่งเวลา
ในบนเทือนพี่ ตกแคบ
มีกินไรนะมันสิเชื่อมจิตจะน้อยมันสิเล่นนะ
อืมเอา เอาไปโดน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 มากินให้มันมีแห้ง
เราเสร็จเองบ่แสบหรอก
เออเผ็ดเผ็ด
บ่ได้ตำได้บ่แซ่บเลย
เออจะไปหาว่ากูกับตำสมบูรณ์แซ่บด้วยกัน
อืม
เงี้ยเอาเลย
มันจะ
เออ
เออกันที่เอาไปมันก็เสียแล้วค่อยกินค่อยๆกิน
ดำปือเลย
โอ้ยเอา
มุมนี้อะใครให้เน้นน้ำมอย
มันเผ็ด
อืม
อันนี้ต้อง
ให้เน้นน้ำนะ
หูบ่ต้องเพิ่มอีหยังอีกนี่ต้องใส่หอยโข่ง
หอยโขง
บ่หอยโข่ง
มันบ่มี
เนาะถ้าใส่แบบหอยโข่ง
นี่มันจะใส่เกลือเนาะ
เฮ้ยลอยหนึ่งลอยเดียวเอง
น้อยๆนี่
เก็บเป็นโรคตะเกียงอะไรเจ็บ
หมดแล้ว
ตับปลาเนาะ
หอยเชอรี่เขาส่งออกนอกแล้วก็บ่ได้ขาย
โดยแม่โดยโดยพี่เทียม
เลยเสียบมาเสียบส้ม
ลอยหนึ่งตกกระเพชรแล้วน้อยเดียว
เสียบเรือเรือกินดีกูกินบ่กิน
หือ
เสียบ
นี่ถ้วยนี่นี่ว่านี่ลอยหนึ่ง
กูยันหอนทองอ้าว
อ๋อช่วงมันบ่มีเนาะ
ดูเครื่องกระบุดแล้วได้ผิดแดงนี่
ช่วงมันมีก็ร้อยหนึ่งโอ้ถุงยางบางใหญ่
ตักลุเลยนะเว้ยเป็ดนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ตอนห่อนเนาะ
นี่ฮอนท้องคือฮอนฮอนแดดๆนำ
ต่อไปมาเราสิกินอิหยังอีกแหน่หอยเชอรี่ก็เอามากินแล้วย่างเหยอก็เอามากินเบิดแล้ว
กินขี้กันถากสิ
เกียร์ข้าง
ที่ข้างๆเขามาสิบ่เหลือดอกสงสัยสิสิมีวิธีเอามาจัดการอยู่ดอก
เนี่ยนะเกียร์ข้างและลินกำลังจะพ่อเอิงเต็มเลย อยู่บนทางกลางเที่ยวอยู่
กบเล็กว่ะ
ขี่กระโลยกับบ่มี
อืมหยอดตอกหยอดตาลหยอดบอกพงบอกพร้าวก็ไปหมดแล้ว
หายากแล้วตัวเผาสมือเนาะ
เอ้ยยาพารามาเลยวะ
เอามา
เจ็บตา
อืม NCP ข้างหน้านี่สิ
ป่ากะไอเฮียมซอง
เซฟ
กินอิหยัง
ไอเฮียมบ่กุตไงที่ไอ้ก็ดะได้หม
มาถามป่าเบิ่ง
เออเออแม่ อืม ลูกใครชนประทานไหนมา
เออเนาะข้างๆชลประทานเนาะ
ใน คือนัวไปกดโอ้
โอ้ยสมัยสมือให้ซื้อกินสมัยสมือมาหากินมันมีแล้ว
เรียบรัง
เนาะยังต้องซื้อเขา
แกเนอะ อืม
เกบุญห้อยดาโอม
นอกับพี่ลือเออคุยนี่เกลียดเฮ้ย
ต่อกี่กัน
ถ้าว่าต่อไปอีกประมาณยี่สิบปีเนี่ยพวกได้ได้กินกระปูตัวหนึ่งๆเอามาตั้งไว้น้ำถ้วยนี่ครับว่าคนนั้นคือจะเป็นคนแบบมหาเศรษฐีเลยนะพอซื้อมาคือจะต้นละแสนน่ะนะอามาเพราะมันมันบ่มีแล้วเด้
หายากแล้วเนาะ ถึงยากยังมาตายหมดแล้วเนาะ
ลูกหลานก็สิแล่นมาเบิ่งโอ้มาเบิ่งกระปูมาเบิ่งกระปูคนเลยก็ได้กินกระปู
เอาปะไปเชื่อมติดดูเขา
มันต้องมีอะภาพนะ
เชื่อมจิต
ปูมันนะตัวมันห้อนออกมาอยู่ปากหูเต็ม
ไม่นะเวลามันสูญพันธุ์หมดเด้
ห้อนบ้านเฮานะ
ถึงช่วงที่มัน
แต่ประมาณนี้บ่เว้ย
มันห้อนมันออกมาอยู่ปากหูนะ
มาตายอยู่ข้างหน้าวะ
แรกก็ตายไม่หัว
เออห้อนหลายจนมันออกมา
อืม
อืมอืมปกติมันเขาอยู่แต่ในห้องมันสิหลอดแน่เนาะ
อืม
เนี่ยคนจีนๆที่ก่อนมาวัดโยธาประจินมาสองมื้อกว่าก็ตายแล้วได้ไหมลมแดดตายเดี๋ยวคนจีนๆยางมาเห็นอาหารไหนมาเฮาตอนมาเฮาเลี้ยงพระเลี้ยงหยังเขาเป็นคนมาจัดอาหารให้เนาะ
โอ้อีนั่นน่ะ
จีนๆย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาตอนนี้นอน
อืมคนยิงนั่นน่ะ
อ่าตายแล้วตายเมื่อวานก่อน
นะ
เป็นสโตรกตายล้มตายเลยนะฮ้อน ปีนี้ฮ้อนส่ำนี้ปีหน้าสิเอาส่ำใดนะเอ้า
ประจำตัว
ปีนักเอาคักเก่าๆอยู่เนาะ
โอ้ หอมก็พยายาม
ตรงไหนมัน
ใส่ข้าวกับน้ำต้มโอ้
นี่อีหลีแหละแม่นี่นี่เอาว่ามันเอามาไต่หัวหยู่ช้าง
คักเว้ย
อืมแต่ก็กินไป
แน่ๆมัน
ก็ฉันเว้าอยู
แม่นกำลังเว้านะ
่
มันสิอีหยังกินได้หมดแหละเอาหญ้ามาก็กิน
สอนเตะบุญเลย
ไปนั่ง ไปนั่งอีหยังอย่างก็แค่มันเกิดบ่เสมอก็เบิ่งเบิ่งก็รู้แล้วคันปลูกมันบ่เป็นแบบนี้คันใส่ปุ๋ย
เอ้ยผักบุ้งไปเห็นบอกเขาเก็บให้เขากินอยู่หลังของน้ำเอง
อื ม เฮ็ดคือคน
หน้ากระบู
เขาก็ยังกินอยู่
แบบบ่มีประสบการณ์
เราต้องตามไปดูว่าเยนี่มันเอามาจากหาให้เรากินอะ
อืม
น่ะ
คางคางเหล้ามันจึงเป็นหญ้าแบบนั้นน่ะหญ้า
แล้วมันมีสองอย่างชนิดสองอย่างนะ มันไม่ใช่ผักขมอย่างเดียว
อืม
มันจะมีตัวตัวพันกับตัวนี้นะแปลว่า หลังฝนตกแล้วมันเกิดขึ้นมาน่ะ
ต้นใหญ่กับต้นหน่อย
ไอตัวข้างๆบวก คือยังขอขอควายมาเฮาแล้วมันสิเกิดคือจังไม่ใหญ่นะนะแม่แล้วก็เกิดเสมอกันไปอย่างนั้นนะสูงสูงต่ำๆนะ
บ่แม่นจั่งซี้จั่งหูดเอาเลยวะ
อืมนั่นแหละ
สมัยตะกี้ไปเก็บตารางโรงเรียนเองจนได้
มันมันจะ มันจะเกิดตอนตอนฝนมันตกไง
แม่น ถูกต้อง
ตะกี้สมัยเด็กหน่อยใส่ตารางโรงเรียนเลย
เทคาทูเด้เทคาทูอะไร
บ่ต้องห่วง เดี๋ยวอีกสักโปรเจกต์ห้าปี เธอ พวกเธอสามารถมารับที่สวนฉันได้เลย ฉันจะปลูกหมู่นี่แหละ
มากูบ่กิน
ปลูกข้าวโพด
โอ้บ่แม่นแต่ผักโขมดอก
ส่วนอื่นกูกินแต่ส่วนมึงกูบ่กิน
บักถั่วข้าวโพดอิหยัง เธอมาเบิ่งสวนฉันได้เลย ฉันเลี้ยงฮอดกุ้งฉันฉันจะบอกให้
อืมสาธุเถอะ
กุ้งตัวใหญ่ๆน่ะ
กูสิบ่กินเลย
มีมีออกซิเจน ออกซิเจนให้มันอีก โอ้ โครงการฉัน โครงการฉันมากกว่าห้าล้านนะ จะบอกให้ เบิ่งได้เลย.